คือเวลาเราปวดปวดหัวเนี่ย เวลามันปวดหัวเนี่ยเราก็จะคลาย คลายเนี่ยหน้าผากเนี่ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหนือคิ้วอย่างเงี้ยนะการอาการปวดหัวอย่างเงี้ย นี่มาดูใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้นี่คลายอย่างเงี้ย คลายอย่างเงี้ย เวลาเวลา อย่าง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 เงี้ย หน้ากระตุกหรืออะไรเงี้ยคางสั่นบางทีมันตึงนะแม่ไปตึงไป ไปซีกหนึ่งนะ แล้วก็คลายเนี่ยลงมาขมับเนี่ย กระตุ้น vagus nerve ก็ต้องขมับก่อนนะตรงคิ้ว นะ แล้วก็หู หูนี่ นี่หูอย่างนี้ อย่างนี้เอออย่างเงี้ยนะกดอย่างเงี้ย มันต้องข้างบนนี่ป่ะเออนี่เนี่ยเนี่ย นะเอานิ้วชี้ก็ได้นิ้วชี้กดลงไปก่อนนี่ ถูอย่างนี้ เจ็บไหม
เจ็บ
มันเจ็บยังไงเจ็บเข้าไปในหูหรือว่าเจ็บแบบตึง
มันก็เข้าไปในหูนะ
มันเจ็บรอบๆอ่ะ
อืม
ไม่เจ็บข้างในหูอ่ะ
เข้าไปในหูมันไหวไหมหรือว่าพอได้
ยังได้อยู่
ไม่แรงมากเออก็ประมาณนี้แล้วก็ถู บอกครูต้องว่าตัวนี้สิ เออเมื่อกี้เราผิดหูผิดผิดมือ นี่ต้องมืออย่างนี้ นี่ล็อกไว้อ่าเมื่อกี้ไปเอานิ้วชี้
คลิปนี้ลงได้ไหมเนี่ย
อ่าได้ได้หมดทุกคลิปมันก็เหมือนเดิมเลยอย่างนี้ล็อกไว้ อืม เจ็บไหม ประมาณประมาณเราจะกดประมาณสักยี่สิบวินาที ดูซิว่ามันจะหูโล่งหูไหม ก็เปิดดู อ่าแล้วก็ลูบดู โล่งไหม มัน
อืมมันโล่งๆอยู่นะ
โล่งไหมอ่าเนี่ยมันโล่งหูนะ เนี่ยเวลามันต้องมันโล่งไม่ใช่ว่า
<laughs> ก็เหมือนเดิม
มัน <laughs> ต้อง มันต้องโล่งหู เอาลืมตาซิมันเป็นไง
อืม
อืมนะโล่ง